กลุ่มหัวใจจิตอาสาเคหะท่าจีน เปิดโรงครัวทำอาหารทุกวัน เพื่อช่วยเหลือส่งต่อไปยังบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสนาม และผู้ถูกกักตัวในพื้นที่ตำบลท่าจีนและใกล้เคียงค่ะ และนี่คือกลุ่มหัวใจจิตอาสาเคหะท่าจีนที่ได้เปิดครัวทำอาหารทุกวัน เพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสนามในจังหวัดสมุทรสาคร และผู้ถูกกักตัวในพื้นที่ตำบลท่าจีน และพื้นที่ใกล้เคียง หากมีการร้องขอมาสำหรับกลุ่มหัวใจจิตอาสาเคหะท่าจีนที่กำลังง่วนอยู่กับการทำอาหาร ทุกคนมีจิตอาสาและได้เข้ามาช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งป้าขาวกับน้าแหม่มที่ถือเป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมนี้ เริ่มจากเล็กๆ แค่ทำน้ำพริกปลาย่างส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในจังหวัดและจังหวัดอื่นๆ ต่อมาก็มีผู้ใจบุญนำวัตถุดิบต่างๆ เช่นผักสด หมู เครื่องปรุงรสต่างๆ และอื่นๆ อีกหลายอย่างมาบริจาคสมทบ จึงเกิดเป็นโรงครัวจิตอาสาเคหะท่าจีน ทำอาหารเพื่อส่งมอบยังบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลสมุทรสาคร โรงพยาบาลเจษฎา โรงพยาบาลเกตุม และโรงพยาบาลสนามในจังหวัด รวมถึงส่งอาหารตามบ้านที่มีผู้กักตัวโควิดวันละสองมื้อ ส่วนโรงพยาบาลสมุทรสาครนั้นก็จะมีรถของโรงพยาบาลมารับอาหารทุกวัน เพื่อนำไปแจกจ่ายยังบุคลากรทางการแพทย์ และตามโรงพยาบาลสนามค่ะ
ที่มาครั้งแรกเลยคือเราไม่ได้มีเรื่องกับข้าว เราทำเป็นน้ำพริก <laughs> น้ำพริกนี่คือเหมือนว่าความคิดของพวกเราคือไม่ได้คิดอะไรมาก จากที่ว่าเจ๊ขาวมีปลาอยู่ห้าโล อันนี้ก็เลยคิดกันว่าเราน่าจะช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้บ้างเนาะ ก็เลยพอดีน้องเขาโทรมาบอกเออเหมือนว่าในฐานะที่ว่ารู้จักกันทำงานโรงพยาบาลมาก่อน ก็ว่าเออยายอยากกินน้ำพริก ไม่อยากกินแล้วเพราะผักกับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกเออเจ๊ขาวบอกเออเฮ้ยมันมีปลาอยู่ห้าโล เอาทำน้ำพริกส่งให้เขาเลยก็ได้นี่ ก็เลยกลายเป็นว่า น้ำพริกต้านโควิดมาจากที่ว่าคนละครึ่ง โดยการที่เอาเงินคนละครึ่งเนี่ย เป็นความคิดเจ๊ขาวก็เลยเอาไปซื้อ ไปกดเอาเป็นกระเทียม เป็นหอมเป็นพริกมา เพื่อจะเอามาทำเป็นน้ำพริกต้านโควิด ส่งให้กับน้องๆพยาบาลที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ส่วนมากเราจะให้บุคลากรตอนแรกเพราะว่าน้ำพริกนะมันเป็นของที่อยู่ได้นานๆไงมันไม่เสียเราก็เลยเน้นน้ำพริกนี่แหละเลยตอนหลังมีคนใจดีเขาเอาพวกผักพวกหมูมาให้เราก็เลยทำเป็นกับข้าวแจกไปด้วยเลย
ที่นี่มันเป็นกลุ่มจิตอาสาไม่ได้คิดอะไรมากเพียงแต่ว่าคนไทยอ่ะช่วยช่วยกัน
นั่นแหละค่ะ อืม
เพื่อจะต้องมาผ่านเรื่องอย่างนี้ไปด้วยกันใช่ไหมเพราะว่าคนเราคนละนิดละหน่อยเราไม่มีองค์กรอะไรอ่ะผู้ยงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาช่วยช่วยกันหมู่วงหมู่บ้านเนี่ยเขาช่วยกันคนไหนเดือดร้อนอยากได้ก็คือติดต่อมาเรามีให้
ใช่ใช่เราเราไม่ได้มีเงินกันหรอกอืม
แล้ว
เราก็ช่วยแรงกันนี่แหละค่ะทีนี้พวกคนใจดีที่เขามีทุนหน่อยเขาก็ช่วยเป็นทุนเป็นของให้เรามาเป็นเงินมั่งเป็นของมั่งแต่เราก็เนี่ยพวกเราเนี่ยก็ช่วยช่วยแรงกันไม่มีไม่มีทุนทรัพย์กันหรอกช่วยเป็นกำลังกันหมดส่วนมากค่ะ
คนละครึ่งโครงการคนละครึ่งน้ำพริก
ช่วยกัน
โครงการคนละครึ่ง
ค่ะ
โดยในส่วนของฝ่ายปกครอง นายชโลธรแพรกอุดมผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลท่าจีนได้เปิดเผยว่าตนเองก็เป็นในส่วนที่ช่วยเสริมเพื่อสำรวจผู้ที่ถูกกักตัวในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าจีนว่ามีบ้านไหนที่มีผู้กักตัวอยู่บ้าง ซึ่งคนที่ถูกกักตัวจะไม่สามารถออกไปซื้ออาหารมารับประทานได้ ทางกลุ่มหัวใจจิตอาสาเคหะท่าจีนก็จะช่วยเหลือเท่าที่จะสามารถช่วยได้ในการทำอาหารจะส่งหน้าบ้านทุกวันเพื่อช่วยให้พวกเขาได้กินอิ่มจะได้ไม่ต้องออกมาข้างนอกไปแพร่เชื้อโควิดต่อผู้อื่นค่ะ
ในส่วนของการแจกนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องรู้คือเราเนี่ยเอ่อเริ่มที่ว่าทำตรงนี้มาเนี่ยพอชาวบ้านเนี่ยคือเราเราเราเริ่มกันมาตั้งแต่ระลอกแรกนะครับพอชาวบ้านเขารู้ว่าเราเนี่ยกลุ่มกลุ่มจิตอาสาของผมเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ในระดับหนึ่งนะครับพอเขารู้ปุ๊บว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ยเพราะว่ามันจะรู้ก่อนจากโรงพยาบาลใช่ไหมฮะพอรู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหาพิธีเนี่ยติดต่อมาทางผมทางเนี่ยทางสมาคมเนี่ยทางทางชมรมเนี่ยทุกคนทุกคนสามารถที่จะรับรับทราบเคสได้หมดทุกคนนะครับพอรู้ปุ๊บเนี่ยก็จะประสานที่น้าแหม่มพอน้าแหม่มทราบปุ๊บ มีคัดกรองเบื้องต้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะประสานมาที่ผมซึ่งผมเนี่ย จะเป็นตัวเชื่อมไปยังสปกของตำบลท่าจีนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ประสานกับทางรพสตด้วย พอรู้ปุ๊บเนี่ยเราทราบทราบเคสเบื้องต้นรายงานเคสปุ๊บเนี่ย ถ้าทำตามระเบียบของราชการเนี่ย ความช่วยเหลือเบื้องต้นกว่าจะถึงเนี่ยก็คืออย่างน้อยสุดสี่วัน นะครับแต่พอเราเกิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ทันที พอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอชาวบ้านเขารู้เขาเห็น เขาก็กล้าที่จะมาขอความช่วยเหลือ นะฮะพอเรารู้ปุ๊บเราขึ้นพอรู้ปุ๊บเราขึ้นไปเราขึ้นไปหาขึ้นไปคุยเพราะส่วนใหญ่จะเป็นตึก พอขึ้นไปคุยปุ๊บเรารู้แหละเบื้องต้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาของที่เรามีอยู่เนี่ย นะฮะ ขึ้นไปขึ้นไปเพื่อเป็นอ่าเรียกว่า สำรองไว้ก่อนเพื่อให้เขาเนี่ยดูแลตัวเองในเบื้องต้นได้เพราะว่าการที่ว่าคนจะอยู่โดยที่ไม่มีอาหารกินเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามีอาหารเนี่ย เขาก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งจนว่าสามารถที่จะรอความช่วยเหลือต่อไปที่จะมาถึงได้ครับ
ทั้งนี้หากโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามไหนในจังหวัดสมุทรสาครต้องการให้ทางกลุ่มหัวใจจิตอาสาเคหะท่าจีนทำอาหารส่งต่อให้ก็สามารถแจ้งมาได้ที่น้ำแหม่มโดยตรงที่ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าบุษราคำแหม่มหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม สอง หก สี่ เก้า แปด แปด พวกเขายินดีทำให้ฟรีด้วยหัวใจเพราะว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้คนในยามวิกฤตให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วค่ะ
มันจะถามว่า
อยู่ในสายเลือดด้วยพยาบาล
มันที่สุด มันดีใจภูมิใจแล้วก็ดีใจว่า มีบาง กลุ่มพยาบาลที่เขาร้องขอเข้ามาว่าเออน้ำพริกอร่อยอะไรเราก็พยายามทำไปถามว่าดีใจมาก แล้วก็ดีใจ มากสุดๆคือได้มีส่วนร่วมในการที่เรามาเจอ เหตุการณ์บ้านเมืองเราในครั้งนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยเขา มันจะเป็นกลุ่มเล็กๆแต่เราก็ใจใหญ่ เราพร้อมที่จะช่วยเต็มที่ ทางไลน์บุตรเอทางเฟซอ่ะคือบุษราคำแหม่มหรือเบอร์โทรตามที่ให้เคยให้ไว้ครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็คือศูนย์ เก้า แปด สาม สอง หก สี่ เก้า แปด แปด บุษราคำแหม่ม อยากให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเข้ามา ช่วยกันเราถึงตอนนี้มันทุกคนมันต้องเป็นหัวใจเดียวกัน ไม่มีใครที่ว่าไม่เจอประสบเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่ได้ไม่ได้โดนแบบ ครอบครัวเดียวหรือว่าบ้านคุณโดนแล้วคือทุกคนตอนนี้ปัญหาของทุกคนมันเหมือนกันหมดทั้งประเทศ เราจะไม่ใช่ในส่วนหน่วยงานหรือเราจะไม่ใช่ของใครสักกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เราก็สามารถที่จะมาช่วยกันได้ บริจาคเข้ามาได้ไม่ว่าอาหารสดอาหารแห้งพวกเราพร้อมที่จะประกอบอาหารและทำส่งให้บุคลากรทุกหน่วยงาน ทุกสนามและประชาชนทั่วไปทุกคนที่กักตัวอยู่อะไรอยู่ขาดหรือว่าหน่วยงานเขายังภาระทุกคนนะที่มันหนักทุกคน เราก็อยากจะช่วยตรงเนี้ย ให้มันเบาลงบ้างจากหนักเป็นเบาลงบ้าง ด้วยหัวใจจิตอาสาของพวกเรา